ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม CMG Element CH นะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้มาสอน command และก็ไม่ได้มาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ แต่ว่าจะมาแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับการเป็นไปของช่องผมนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ผมได้หมดแรงจูงใจในการสอนคอมมานด์บล็อกแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าต่อจากนี้ในช่องของผมจะไม่มีการลงคลิปสอนคอมมานด์บล็อกอีกต่อไปนะครับ ทำไมผมถึงหมดแรงจูงใจ ก็จะเห็นได้ว่า คลิปล่าสุดที่ผมลงนั้นเนี่ย เมื่อ 9 เดือนที่แล้วเนี่ย คือผมหมดแรงจูงใจไปแล้วเป็นเวลานาน แต่เพียงแค่ผมไม่ได้บอกผู้ชมนะครับ เพราะว่าผมยังคิดว่าน่าจะมีอารมณ์ลงคลิปต่อ แต่สุดท้ายพอผ่านไป 9 เดือน ผมก็ยังไม่มีอารมณ์ลงคลิปเหมือนเดิมนะครับ นั่นทำให้ผมตัดสินใจและก็ยอมรับได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยได้หมดแรงจูงใจในการสอนคอมมานด์บล็อกไปแล้วนะครับ ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้ผมรู้สึกหมดแรงจูงใจกับการทำคอมมานด์บล็อกนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ก็มาจากที่ Omlet Arcade เนี่ยได้ปิดตัวลงไป ซึ่งผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทำ command และเปิดเซิร์ฟกันใน Omlet นะครับ เพราะว่า Omlet นั้นเนี่ยมันหาผู้เล่นได้ง่าย เปิดเซิร์ฟก็ง่าย แล้วเมื่อมันหายไปแบบนี้นะ มันก็เลยไม่มีแอปช่วยเปิดนะครับ ผู้คนก็จะไปเล่นที่ Xbox แทน ซึ่งมันก็จะหาเพื่อนเล่นยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แบบโชว์เซิร์ฟให้เห็นกันนะครับ แล้วก็ถ้าอยากเปิดเซิร์ฟแบบเรียมเนี่ย ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แบบนี้การเปิดเซิร์ฟ command นะครับ มันก็จะมีความยากลำบากมากขึ้นนะครับ คนก็จะสนใจคอมมานด์บล็อกน้อยลง ผมก็เสียใจกับเรื่องนี้นะครับ แต่มันก็คงช่วยไม่ได้ ในเมื่อแอปมันปิดตัวลงแบบนี้ ต่อมานะครับสำหรับข้อที่ 2 คือการเปลี่ยนแปลงคำสั่งนะครับ เนื่องจากการมาของ Minecraft เวอร์ชัน1.19 ทำให้คำสั่ง execute เนี่ยเปลี่ยนแปลงไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะมีคำสั่งที่เปลี่ยนแปลงไปอีกนะครับ อย่าง fill set block นะครับ ซึ่งเวลาจะเขียน block state นะครับ คือแบบรายละเอียดเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ execute เนี่ยแยกออกเป็น execute ในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่ง เขียนเยอะมากนะครับ ก็ทำให้ผมตามไม่ทันนะครับ แล้วก็ ไอ้คำสั่ง execute เนี่ยมันเป็นคำสั่ง หากินของช่องผมในยุคแรก ๆ เลยนะครับ แต่ว่ามันดันมาเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็เลยทำให้แต่ละคลิปที่สอน execute นะครับ หรือคำสั่ง set block คำสั่ง fill ด้วยเนี่ย มันก็จะใช้ไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าอัปเดตเป็น 1.19 นะครับ เพราะว่า ในช่องของผมเนี่ยมัน เวอร์ชันเก่านะครับ ถ้าใครที่เล่นเวอร์ชันสูงๆ แล้วมาดูช่องผมและทำตามเนี่ยก็คงไม่ได้ แต่ว่าผมก็ได้ทำการแก้ไขในเบื้องต้นแล้วนะครับ คือผมได้เพิ่ม ลิงก์คัดลอกคำสั่งสำหรับ 1.19 ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นการแก้ไขเบื้องต้น ในคลิปเนี่ยที่ผมสอนมาเป็น execute เก่า แต่ว่า คุณสามารถเข้าไปดูได้ครับ ตรงที่คอมเมนต์หรือไม่ก็ description นะครับ ผมจะ วางลิงก์คัดลอกคำสั่งสำหรับ เวอร์ชัน1.19 ขึ้นไปด้วยนะครับ ซึ่ง อัปเดตคำสั่ง execute ไว้ให้นะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่ผมพอจะทำได้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่สามารถแก้ไข สิ่งที่ผมสอนได้ในคลิปนะครับ ก็เลยต้องวางลิงก์คัดลอกคำสั่ง ไว้นะครับ และก็ข้อที่ 3 นะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะ ซึ่งเป็น เรื่องที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่า ผมมีภาระหน้าที่ หรือก็คือทำงานเนี่ยแหละครับ นะ เพราะว่าผม ก็เรียนจบแล้ว แล้วงานที่ผมทำเนี่ยมันทำจันทร์ถึงเสาร์นะครับ หยุดแค่วันอาทิตย์เองนะครับ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์บางวันก็ไม่หยุดนะครับ อย่างวันที่ 11 มันคือวันชดเชยวันแรงงานแห่งชาติใช่ไหมครับ แต่ไม่ได้หยุดนะครับ ก็เพิ่งเลิกงานมาก็ทำคลิป เนี่ยแหละครับ ในเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ย ผมก็คงจะต้องหาเวลาพักผ่อน มากนะครับ เพราะงานมันก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกัน เริ่มงาน 8 โมง แล้วก็เลิก 5 โมงเย็นนะครับ ก็เลยคิดว่า ถ้าจะแบ่งเวลามาแบบ คิดทำ Command Block ใหม่ๆ หรือมาศึกษา Command Block เพิ่ม ก็คิดว่าน่าจะทำไม่ไหว ผมคิดว่าคนอื่นก็คงจะทำได้ดีกว่าผมละ นั่นก็เลยทำให้ผมตัดสินใจได้ เลยว่าผมควรจะหยุดพักผ่อนสำหรับช่องนี้นะครับ แล้วก็ ให้ช่องอื่นๆเนี่ยได้สอน Command ต่อไปนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้รู้สาเหตุ ที่ผมหมดแรงจูงใจ ไป 3 ข้อแล้วนะครับ ผมก็อยากจะ ขอบคุณ ทุกคน ที่รับชมและติดตามมาตลอดถึง 4 ปีนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำ ก็ในตอนนั้นเนี่ยผมค่อนข้างที่จะมีไฟในการทำ Command Block นะครับ และผมก็ พยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานคำสั่งที่สำคัญ แล้วก็เอามาใช้ทำคอมมานด์ทำเซิร์ฟแล้วก็เอามาเล่นกันนะครับ ก็จนมาถึงตอนนี้ผมก็คงต้องหยุดลง หยุดพักผ่อนตัวเองนะครับ ปลดเกษียณ หรือที่เขาพูดกันว่าจบการศึกษานะครับ ก็ขอบคุณผู้ติดตามผู้ชมทุกท่านนะครับ และก็ผู้สนับสนุนนะครับ ที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ บางคนอยู่นานมากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการสนับสนุนนี้ แต่งานเลี้ยงมันก็ย่อมมีวันเลิกลา ผมก็คงมาได้เท่านี้นะ เพราะว่าหมดแรงจูงใจแล้ว ยังไงก็ให้คนรุ่นใหม่นะครับ ได้มาสอน Command Block แทนผมนะครับ โดยเฉพาะคำสั่งที่ซับซ้อนกว่าเดิมมากๆในเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำช่องเกี่ยวกับ Command Block นะครับ ส่วนผมก็พอแค่นี้นะครับ แล้วก็ผมคงต้องบอกลาทุกท่านนะครับ แล้วก็ถึงแม้ผมจะไม่ได้สอน Command Block ต่อ แต่ว่าผมก็ยังทำเซิร์ฟ CMG MO อยู่นะครับ ก็มีอัปเดตบ้างนานๆที แล้วก็อาจจะมีสตรีม PVP กันในเซิร์ฟนะครับ ก็ถึงแม้จะเลิกสอน Command Block แล้วแต่ตัวเซิร์ฟเวอร์นี้ยังคงเป็นคอนเทนต์ของช่องอยู่นะครับ ก็อาจจะมีแค่สตรีมในช่องนะครับ ก็จะไม่มีคลิปสอน command อีกแล้วนะ โอเค ผมก็ได้แจ้งให้ทราบแล้วทุกคนนะครับว่าผมจะไม่ได้สอน Command Block ต่อ ยังไงก็ให้คิดซะว่าผมนี้เป็นอดีตนักสอน Command Block แล้วนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้สอนอะไรอีกแล้ว เป็นเพียงตำนานไปนะ ให้คนรุ่นหลังมารับช่วงต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ